สวัสดีครับเพื่อนครับวันนี้ผมมาสอนเล่นเพลงไถ่เธอคืนมาของพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ในเวอร์ชั่น solo ในคอร์ดในสไตล์ของผมเองนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นกีตาร์โปร่งบรรเลงก็ได้นะฮะ <coughs> โอเค เล่นในคอร์ด G นะครับในคีย์ G major มันก็จะมี G มี D มี E minor A minor มี C อ่ามีประมาณนี้นะครับที่เราจะใช้กันนะครับคอร์ด <coughs> แน่นอนล่ะก่อนที่จะเล่นบรรเลงเพลงอะไรจะต้องพูด เรื่องนี้ให้ทุกคนได้ทราบก่อนทุกครั้งเสมอไปนะครับก็คือเราจะต้องร้องเพลงนั้นให้ได้ชัวร์ๆแม่นๆเป๊ะๆจริงๆในเรื่องของจังหวะและก็ทำนองโดยเฉพาะทำนองเนี่ยต้องแม่นๆจริงๆนะครับถึงจะเล่นเพลงเพลงนั้นได้ได้นะฮะ <coughs> มันจะร้อง ผ่านมาสองปีก็คือเวลาเราแกะเนี่ยก็เราเราแกะตามคำร้องเลยผ่านมาสองปีคือเสียงคอร์ดมันจะลง G เนี่ยก็คือตรงคำที่สี่ของโน้ตตัวที่สี่ถูกไหมครับผ่านมาสองปี ผ่านมาสองปีก็อย่างนี้ ก็จะเริ่มต้นจากสายสามนะครับ จับคอร์ด G ฟอร์มอย่างนี้นะครับนิ้วก้อยก็ จับลักษณะประมาณนี้แล้วเหลือนิ้วชี้ไว้ อันนี้ก็คือผ่านมาสอง ปีอ่ามาจองอย่างนี้ก็คือสายสามสายเปิด ผ่านต่อมาเฟสที่สองสายสาม นิ้วกลาง แล้วก็ โน้ตตัวที่สามสายสองสายเปิด แล้วก็ปี ไอ้ตรงปีเนี่ยให้ขยำขยุ่มเลยนะครับก็คือขยุ่มสายอ่า สามกับสายหกพร้อมๆกันอย่างนี้ ตอนแรกก็ สายสาม เฟสที่สอง แล้วก็สายสอง แล้วก็ขยุ่มสายสามกับสายหกพร้อมกันมันก็จะได้เป็นผ่านมาสองปีใช่ไหมฮะ แล้วก็ที่เธอจะเป็นสองคำ คำว่าที่เนี่ยก็คือสายสองสายเปิดแล้วก็มาดี ดีเนี่ยก็คือเล่นสองสายพร้อมกันได้นะครับเล่นสายสามสายสี่อย่างเงี้ยสายสามสายสี่พร้อมกัน แล้วก็มาหายจาก เนี่ยอันนี้มาดี แล้วก็ดีแล้วก็ย้ำสายสามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ แล้วก็เฟสที่สอง แล้วก็มาเป็น E minor E minor เนี่ยก็คือเล่นขยุ่มสายหกกับสายสี่พร้อมกัน อ่าเนี่ยแล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นข่าวเขาว่า อันนี้สไลด์นิ้วนิดนึงสไลด์จากสายสามเฟสที่สองลงมาสี่ก็คือข่าวเขาว่านะ ข่าวเขา ว่า อ่าว่าจะเป็นลง C อันนี้ก็คือ ข่าวแล้วก็เฟสที่สายสองเฟสที่สาม ลง C พอ C นี่ก็จะเป็นสาย ห้าแล้วก็สายหนึ่งพร้อมกันเกาพร้อมกัน แล้วก็สายหนึ่งอีกครั้งหนึ่งสายหนึ่งสองครั้ง ก็คือพ่อแม่เธอน่ะข่าวเข้าว่าแล้วก็พ่อแม่เธอเธอก็จะมาลงดี พอมาลงดีปุ๊บก็เล่นสายสี่กับสายสองพร้อมกันเธอนะฮะ ข่าวเข้าว่า พ่อแม่เธอ นั้นพาไปขายก็จะเป็น นั้นพาไปขาย อ่า แล้วก็เนี่ย แล้วก็มาขายมันก็จะลง G เห็นไหมฮะเนี่ยพอ G นี่ก็คือเล่นสายหกกับสายสองพร้อมกันนะครับ G ในท่อนเนี้ย เนี่ย ข่าวเข้า ว่า พ่อแม่เธอ แล้วก็ นั้นพา ไปขาย เนี่ย ท่อนต่อมาก็เหมือนกันเลยก็คือเจ็บและช้ำเจ็บ อ่าเหมือนกันแล้วก็ จนบังคับจิตใจจน ไอ้ตรงนี้จะยากนิดนึง เพราะความจนเนี่ยคุณต้องจับคอร์ด G แบบแบบนี้อ่าจับ G อย่างนี้เพื่อเอานิ้วก้อยนะมาเล่นบนสายสองไปที่สาม แล้วก็บังคับจิตใจ อ่า อ่าแล้วก็ตรงนี้ใช้สายสามไปที่สอง เพราะความจน บังคับ แล้วก็สายสามไปที่สองจิตใจใจ E minor ท่อนนี้ก็คือสายหกกับสายสองพร้อมกัน แล้วก็จะมีท่อนสร้อยที่แทรกเข้ามานิดนึง อ่าแล้วก็จะมาลง A minor ก็คืออย่างนี้สายสามไปที่สอง แล้วก็สายสายสอง แล้วก็เฟสที่หนึ่ง แล้วก็ สายสามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ A minor อยู่ลง แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมครับ ตอนตอนตอนสร้อยมันจะเป็นอย่างนี้พอมันมาลง E minor ใช่แล้วก็ A minor แล้วก็ G อันนี้ชี้ทางให้เท่านี้นะครับชี้ทางให้เท่านี้ซะก่อนผมคิดว่ามันยากพอสมควรแหละกับคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรมากมายบางคนอาจจะฟังเอ๊ะผมพูดอะไรไปทำไมดูงงดูเลยจังแต่ถ้าเรารู้เรื่องพื้นฐานของสเกลของโน้ตแล้วก็ร้องเพลงนั้นแม่นในทำนองดีพอผมว่าแค่ผมปูพื้นให้ประมาณนี้ทุกคนน่าจะเล่นได้กันทั้งเพลงนะครับไถ่เธอคืนมาลองฝึกดู